พระวาจาประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด บทอ่านจากหนังสือเพลงซาโลมอน ฟังซิ เสียงที่รักของดิฉัน เขากำลังมา กำลังกระโดดอยู่บนภูเขา กำลังกระโดดข้ามเนินเขา ที่รักของดิฉัน เป็นเหมือนละมั่ง หรือเหมือนลูกกวาง ดูซิ เขากำลังยืนอยู่หลังกำแพงของเรา มองเข้ามาทางหน้าต่าง ลอบมองผ่านลูกกรงเข้ามา ที่รักของดิฉัน เริ่มพูดกับดิฉันว่า ที่รักของฉันเอ๋ย จงลุกขึ้นเถิด คนสวยของฉันเอ๋ย จงมาเถิด ดูซิ ฤดูหนาวผ่านไปแล้ว ฝนก็วายและจบสิ้นไปแล้ว ดอกไม้ต่างๆปรากฏขึ้นมาบนแผ่นดิน เวลาสำหรับร้องเพลงมาถึงแล้ว เสียงคู่ของนกเขาก็ได้ยินในแผ่นดินของเรา ต้นมะเดื่อเทศกำลังผลิผล เถาองุ่นผลิดอกบาน ส่งกลิ่นหอมฟุ้ง ที่รักของฉันเอ๋ย จงลุกขึ้นเถิด คนสวยของฉันเอ๋ย จงมาเถิด นกพิราบของฉันเอ๋ย เธอซ่อนตัวอยู่ในซอกผา ในซอกลึกของหน้าผา ขอให้ฉันได้ยินเสียงของเธอสักหน่อยเถิด เพราะเสียงของเธอนั้นไพเราะ และใบหน้าของเธอก็งดงาม พระวรสารบุญลูกา หลังจากนั้นไม่นาน พระนางมารีทรงรีบออกเดินทางไปยังเมืองหนึ่ง ในแถบภูเขาแคว้นยูเดีย พระนางเสด็จเข้าไปในบ้านของเสคาริยา และทรงทักทายนางเอลิซาเบธ เมื่อนางเอลิซาเบธได้ยินคำทักทายของพระนางมารี บุตรในครรภ์ก็ดิ้น นางเอลิซาเบธได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม ร้องเสียงดังว่า เธอได้รับพระพรยิ่งกว่าหญิงใดๆ และลูกของเธอก็ได้รับพระพรด้วย ทำไมพระมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงเสด็จมาเยี่ยมข้าพเจ้า เมื่อฉันได้ยินคำทักทายของเธอ ลูกในครรภ์ของฉันก็ดิ้นด้วยความยินดี เธอเป็นสุขที่เชื่อว่า พระวาจาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่เธอไว้จะเป็นจริง ข้อคิด เรื่องราวทูตสวรรค์กาเบรียล แจ้งสารแด่พระนางมารี คริสตชนคาทอลิกเชื่อว่า พระเป็นเจ้าได้ทรงเลือกพระนางมารี ให้มีส่วนร่วมในแผนการประวัติศาสตร์ แห่งความรอดของพระเป็นเจ้า เป็นมารดา เป็นผู้นำองค์พระผู้ไถ่เข้ามาสู่โลก สู่มนุษยชาติ เมื่อครั้งเสด็จไปเยี่ยมนางเอลิซาเบธ ขณะทักทายนางเอลิซาเบธ นางได้รับการดลใจจากพระจิตเจ้า ร้องเสียงดังชื่นชมพระนางมารีว่า เธอได้รับพระพรยิ่งกว่าหญิงใดๆ และลูกของเธอก็ได้รับพระพรยิ่งนัก และอีกตอนหนึ่งว่า เมื่อฉันได้ยินคำทักทายของเธอ ลูกในครรภ์ของฉันก็ดิ้นด้วยความยินดี ขณะนั้นแม้อยู่ในครรภ์ของมารดา ยอห์นสัมผัสถึงการประทับอยู่ของพระเยซูเจ้าด้วยการดิ้น ในแต่ละวันเราสัมผัสพระเยซูเจ้า ในสายตาและในใจของเราไหม ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบเอ็ด